สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากชวนทุกคนนะครับมารู้จักกับเทคโนโลยีของ Power BI นะครับในส่วนของ Security ในเรื่องของ Row Level Security นะครับเวลาที่เราจะต้องทำการ deal กับ Dashboard นะครับหรือว่า Report ที่ทุกคนจะต้อง ให้คนในองค์กรเข้ามาเข้าถึงในรายงานเดียวกัน แต่ว่าเขาจะต้องเห็นข้อมูลไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ยู เค จะต้องเห็นแบบนี้ครับถ้าเป็นเซลล์ฝรั่งเศสต้องเห็นแบบนี้ครับ แล้วถ้า global เห็นแบบที่ผมเห็นเลย เห็นมันหมดเลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่ายอดขายเขาเห็นเฉพาะฝรั่งเศสใช่หรือไม่ ใช่เลยครับนะคนนี้จะไม่มีทางเห็นข้อมูลของ country อื่น สองจุดแปดหก ล้าน user เป็นยังไง อยากดู dealer อยากดู wholesaler อยากดูปีนู้น อยากดูปีนี้ อยากดูปีนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมสามารถทำการ set up เขาได้ สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากชวนทุกคนนะครับมารู้จักกับเทคโนโลยีของ Power BI นะครับในส่วนของ Security ในเรื่องของ Row Level Security นะครับผมอาจารย์ชัยเวชนะครับจาก nine Expert Training นะครับเป็นวิทยากรประจำในสาขา Power BI Power App Power Automate นะครับโอเคใน Power Platform นะครับซึ่งวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนนะครับมาคุยความสามารถหนึ่งที่ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับว่าเวลาที่เราจะต้องทำการดีลกับ dashboard นะครับหรือว่า report ที่ทุกคนจะต้อง ให้คนในองค์กรเข้ามาเข้าถึงข้อมูลในหน้าจอในรายงานเดียวกัน แต่ว่าเขาจะต้องเห็นข้อมูลไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นในในลักษณะที่ว่าทุกคนมี dashboard นะครับที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูรายงานที่เกี่ยวข้อง มันมียอดขายแต่ละเดือน มีสินค้าที่ขายดี มีรายการต่างๆ ซึ่งมันเป็น dashboard หน้าเดียวกัน เพียงแต่ว่า User ที่เข้ามานะครับ คนหนึ่งเป็นเซลล์ดูแลภูมิภาคนี้ ประเทศนี้ เขาต้องเห็นข้อมูลของประเทศนั้น ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้กันนะครับ ผมขอแนะนำนิดนึงนะครับ ที่ nine Expert ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็มีหลักสูตรในการเรียนรู้นะครับในสาขา Power BI Power App Power Automate นะครับ เยอะแยะมากมายให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้นะครับ ใครสนใจเพิ่มทักษะด้าน Data นะครับ Power BI ก็มาเรียนรู้กันได้นะครับ หรือ Automation โอ้โห ตอนนี้คนเรียนเยอะมากๆเลยนะครับ หรือ Low Code ด้วย Power Apps นะครับ หรือว่าใช้งานแบบ Productivity อย่างเช่น Excel นะครับ สูตรการ apply การประยุกต์ใช้สำคัญมากๆนะครับ มาเพิ่มทักษะกันนะครับ คราวนี้มาดูใน details ของเรากันนะครับ ผมมีรายงานของ Sales ซึ่งผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้นี้นะครับ ขึ้นมานะครับ อันนี้คือ Sales นะครับ แล้วก็ผมมีข้อมูลของลูกค้าในหลาย ๆ ประเทศด้วยนะครับ ลูกค้าในกลุ่มที่เป็นประเทศอังกฤษ โอเค ลูกค้า top ไฟว์ เขาคือใครบ้างนะครับ หรือว่าถ้าผมอยากจะไปดูลูกค้าในประเทศฝรั่งเศสนะครับ ผมสามารถคลิกเพื่อดูได้ เขาซื้อสินค้ากลุ่มไหนยังไงนะครับ ผมสามารถคลิกแล้วก็ดูหรือว่าทำโต้ตอบ อันนี้คือรายงานที่ผมสร้างจาก Power BI Desktop ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยเรียนรู้นะครับ ไปดูคลิปแถวๆนี้กันได้นะครับ เป็นคลิปแนะนำนะครับ แนะนำเลยเนาะ แล้วก็ใน part ของเราตรงนี้ครับ ผมจะบอกว่าเวลาที่เราทำงานนะครับ Power BI สามารถดึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ เอามา แสดงผลได้ ในข้อมูลตรงนี้ผมดึงมาจากหลายส่วนเลยครับ Excel บ้าง Text File บ้าง ซี เอส วี บ้างนะครับ หรือว่าดึงข้อมูลจากโฟลเดอร์นะครับ เอาข้อมูลหลาย ๆ ข้อมูลเอามารวมกัน ซึ่งเจ๋งมาก ๆ นะฮะ แต่ว่าปัญหาผมก็คือว่าผมอยากจะแชร์ครับ report นี้ผมอยากจะทำการแชร์ให้กับเซลล์ซึ่งแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้กับเซลล์ที่เป็นอังกฤษ เขาเข้ามาเขาต้องเห็นข้อมูลเฉพาะอังกฤษ เขาไม่ต้องรู้ข้อมูลของประเทศอื่น แต่ถ้าคุณเป็น manager คุณอาจจะต้องเห็นข้อมูลของ global ของทุกๆประเทศรวมกัน งานอย่างเงี้ยครับทุกคนเราสามารถจัดการเขาได้โดยฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Row Level Security นะครับ ซึ่งวิธีการในการจัดการนะครับทำแบบไหนยังไงนะ ผมเริ่มต้นนี้ครับทุกคน เราอาจจะต้องทำการ declare ก่อนว่ามันจะมีด้วยกันทั้งหมดกี่ role R O L E นะครับ roles แปลว่าเป็นเป็นเรื่องของบทบาทของทุกคนว่าทุกคนอยู่ในบทบาทใดนะครับ user คนนี้เช่นศักดิ์สิทธิ์โอเคเป็นเซลล์ดูแลดูแลอังกฤษนะพี่ชัยโอเคเป็นเซลล์ดูแลฝรั่งเศสนะผมจะแยกเขาให้เขาเข้ามา report เนี้ยครับทุกคนแต่เขาจะต้องเห็นข้อมูลไม่เหมือนกัน พอนึกภาพไหมครับนะซึ่งเดี๋ยวในตัวผลลัพธ์ผมจะโชว์อ่ะโชว์ขึ้นมาแล้วครับถ้าเป็นเซลล์ ยู เค จะต้องเห็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นเซลล์ฝรั่งเศสต้องเห็นแบบนี้ครับ แล้วถ้า global เห็นแบบที่ผมเห็นเลย เห็นมันหมดเลยนะครับเนาะอ่าเป็นต้นนะครับอ่ะเดี๋ยววิธีการจัดการครับ ให้ทุกคนไปที่ป้าย modeling งานตรงนี้เป็นเรื่องของการจัดการ data model นะครับ ว่าเราจะ manage ยังไง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันต้องไป manage บน cloud แต่ในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ Power บี ไอ Desktop เราสามารถ manage ได้ที่บนเครื่องนะครับ วิธีการไปที่ modeling ครับนะซึ่งเขาจะมีในส่วนของ manage role นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม view as ว่าดูในบทบาทนั้นๆนะครับ ในเคสนี้เดี๋ยวผมต้องบอกกันว่า data model ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมมีการจัดการเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูกันนะครับ ผมมีประเทศ แล้วก็ผมมีทวีปอยู่นะ เดี๋ยวผมอยากใช้ country name ใน country ในการแยกแยะนะครับ เขาต้องเห็นแค่ตรงนั้น พอมันกรองประเทศปุ๊บเซลล์เดี๋ยวเขาจะเห็นได้เท่าที่เขาเห็นนะฮะนะดังนั้นวิธีการจัดการครับ ผมไปที่ modeling ครับ แล้วก็ manage role ครับนะพอ manage role แล้วเขาจะมีปุ่มให้เรา new role นะครับ ผม new role นะครับ เข้ามานะครับ double click ครับผมขอบทบาทแรกครับ โอเค เป็นเซลล์ของประเทศ ยู เค ผมขอเรียกว่า ยู เค Sales นะครับ เราจะทำการกำหนดว่าคุณจะเห็นเรื่องราวอะไรบ้าง ในการเซตตรงนี้เราจะต้องใช้ dax นะครับในการ control ซึ่ง dax ตรงนี้ก็จะมาเลือก table นะครับ ที่จริงถามว่า ยากไหมไม่ยากครับทุกคนนะอย่างเช่นใน country ครับผมจะทำการเพิ่มฟิลเตอร์ให้เขาเช่นผม add ครับ ว่าใน country ของเราจะมีการกรองจะต้องถูกกรอง คุณจะต้องดูเฉพาะ country name ที่เท่ากับ ผมต้องไปเอาข้อมูลของ United ประเทศที่เรา จะใช้ในการกรองนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ซีเรียสนะ United Kingdom ครับโอเคผมทำการเลือกปึ้งนะนี่คือ role ของเขานะครับ ผมสามารถทำการเซฟเจ้าตัวนี้เก็บไว้ได้เซฟนะครับ ดังนั้น ยู เค Sale จะเห็นเฉพาะประเทศ United Kingdom เนาะเดี๋ยวผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ กับอีกอันหนึ่งครับผม add new ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมขอตั้งชื่อว่า France Sales นะครับ โดยที่ใน France Sales ผมจะทำการ add filter ว่าพี่ครับ พี่ต้องดูได้เฉพาะ อย่างเช่นนะครับ ผมบอกว่าพี่ต้องดูได้เฉพาะฝรั่งเศสนะ ผมสามารถทำการ เซฟนะครับ แล้วก็บันทึกในเรื่องของ role ตรงนั้นนะครับว่าคุณจะเห็นได้แค่ไหน คราวนี้เดี๋ยวขอเป็นบทบาทใหญ่นะครับ ผมอาจจะมีเซลล์เป็นย่อยๆนะนะครับ ซึ่งถ้าผมมีบทบาทใหญ่อีกหนึ่งอันก็คือ ผมขอตั้งชื่อว่าโอเคคุณเป็น สมมุติว่าเป็น all region นะครับนะว่าคุณดูได้ทั้งหมดนะครับอ่าอันนี้อันหนึ่งผมไม่กรองอะไรเลยนะครับ แบบนี้เนาะ ผมทำการเซฟเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ ย้ำสิ่งที่ทุกคนสร้างตรงนี้ครับ ฉากหลังมันคือ dax นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็ดีเนาะให้เราแบบสามารถไว้ ใส่สูตร dax ได้เอง ถ้าใครรู้จัก dax นะครับ ซึ่งย่อจาก Data Analysis Expression คือการเขียนสูตรนะในเคสนี้ก็เป็นการฟิลเตอร์ข้อมูลครับ จะใช้การเขียน dax เอง หรือจะใช้ Editor ตรงนี้ก็ดีนะครับเนาะในทางปฏิบัติอาจจะเซตหลาย ๆ เงื่อนไขเข้ามานะครับ เป็น and เป็น or อะไรพวกนี้ได้ครับ ซึ่งถ้าผมเซตเรียบร้อยแล้วครับ ผมกดปุ่ม close นะครับอ่าผมเซฟให้เรียบร้อยนะครับ เจ้า สาม row ตรงนี้ครับ สังเกตตอนนี้ผมมี สาม row ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็เห็นทั้งหมดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวถ้าลอง test ดูนะครับ ถ้าเป็นคนอังกฤษ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าผมใส่สูตรถูกหรือเปล่านะครับ กดปุ่มชื่อว่า view as ครับ ตึ้งนะ view as ผมขอดูเป็นเซลล์แบบ ยู เค นะครับ ทุกคนดูตัวเลขตรงนี้ไว้นะ ยอดขายรวม ยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า ล้าน ผมดูเฉพาะอังกฤษครับ หนึ่ง สอง สาม ตุ่ม นะ เขาจะโชว์ว่า สิบหก ล้าน นะครับ ทุกอย่างคือของประเทศอังกฤษประเทศเดียวเนาะเดี๋ยวขอดูดาวไปดูข้อมูลประเทศหน่อย โอ้ มีเมืองอะไรบ้างนะ เราสามารถดูได้นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราทำการเปลี่ยนนะครับ คือถ้าผมกด slicer หรือกดดูอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเป็นของข้อมูลของอังกฤษเท่านั้น เพราะว่าผมอยู่ในบทบาทของประเทศอังกฤษไงฮะทุกคนนะ แต่ว่าถ้าผมจะทำการเปลี่ยน ขอแอบดูอีก row หนึ่งนะครับ view as ครับ ถ้าผมเป็นฝรั่งเศส ผมกดโอเคนะ ตึมนะ ฝรั่งเศสโอ้ลูกค้าชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหอ่านไม่ออกเลยนะมีลูกรถรุ่นไหนขายดีนะครับโอ้ยขายที่ปารีสเท่าไหร่เนี่ยเนาะขายที่ลียงเท่าไหร่นะครับเดือนไหน quarter ไหนเป็นยังไง ผมก็ดูได้นะครับอันนี้คือไว้จำลองนะครับอันนี้เพื่อทดสอบว่า work ไหมดังนั้นถ้าผมดูขอ test อีกอันหนึ่งนะครับผม view as อีกทีหนึ่งนะครับผมดูของ all region ครับอันนี้คือ user ทั่วไปที่จะเห็นของทั้งหมดนะซึ่งถ้าผมดูก็ สิบแปด ล้านโอเคลูกค้ามีใครบ้างถ้าผมยกเลิกการกรองก็ได้เท่าเดิมนะครับ stop viewing ตรงนี้ได้ตึ้งนะตอนนี้ผมบอกว่าบนไฟล์ในเครื่องผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปใช้กันครับโอเคผมต้อง save ครับผมต้องโยนขึ้นคลาวด์นะครับในที่นี้ทุกคนจะต้องมี Power บี ไอ Service นะครับที่อยู่บนคลาวด์นะซึ่งผมจะทำการ publish นะครับในเคสนี้ผมมี Account ของผมเองผมจะทำการโยนหรือว่า publish เจ้าตัวนี้โยนขึ้นคลาวด์เดี๋ยวทุกคนต้องตามไปต่อบนคลาวด์นะครับว่า config บนคลาวด์ config ไงไปดูกันนะครับผมจะไปทำการ publish นะครับที่ home นะครับผม publish นะแล้วก็โยนข้อมูลเขาขึ้นไปบนคลาวด์นะครับโอ้โหนี่ capacity ผมมีเพียบเลยผมขอโยนไว้ที่ my workspace แล้วกันเนาะผม select ครับแล้วก็ผมทับของเดิมไปบังเอิญว่าผมมี report นี้อยู่บนคลาวด์แล้ว Sales Performance ขีดชื่อผมนะฮะชลัยเวชนะครับอ่าดังนั้นผมโยนขึ้นไปบนคลาวด์เพื่อเมื่อโยนไปแล้วเดี๋ยวทุกคนจะต้องไปทำการ config สิ่งที่อยู่บนคลาวด์ต่อซึ่งผมจิ้มแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าบนคลาวด์เราจะต้อง config อะไรบนคลาวด์เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะครับเมื่อผมขึ้นมาอยู่บนคลาวด์แล้วครับนี่คือโลกบนคลาวด์หรือว่า Power บี ไอ Service ครับนะผมสามารถใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆในการดูได้แต่ประเด็นผมคือในคลิปนี้นะครับนะเราอยากจะเซตว่าเฮ้ยศักดิ์สิทธิ์ดูได้เฉพาะประเทศนี้พี่ชัยดูได้เฉพาะประเทศนี้นะครับหรือว่าอีกคนนึงดูได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมสามารถเซตได้ซึ่งเดี๋ยวขอลองจำลองนะครับผมไปดูที่ workspace ที่ชื่อว่า my workspace ครับเดี๋ยวผม search account ของผมกันเนาะอ่าเมื่อกี้ผมขีดชื่อผมนะอ่าโอเค sales performance ขีดชื่อเราครับซึ่งถ้าเราจะทำการเซตนะครับทุกคนแอบดูที่ตรงนี้ก่อนอ่าที่ต่างนะครับผมมี sales performance ขีดชื่อผมอยู่ตอนนี้มีสองอันนะครับดูเฉพาะตัวด้านล่างแล้วกันเนาะอ่าโดยที่ในตัวด้านล่างตรงนี้ครับเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า semantics model นะครับกับตัว report นะสิ่งที่เราต้องเซตคือ model semantic model ครับ dot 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 ครับแล้วก็สิ่งที่เราจะไปเซตก็คือสิ่งที่เรียกว่า security ทุกคนเคยเซตตรงนี้ป่ะครับของบนคลาวด์มีของเพียบเลยนะฮะทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องบอกกันนะครับท้ายที่สุดผมจะต้องแชร์ report นี้ให้คนอื่นนะครับแล้วก็มาดูกันว่าเขาจะเห็นแค่ไหนซึ่งแปลว่าถ้าผมจะแชร์ฟีเจอร์ตรงนี้ครับ row level security ทุกคนต้องเป็น เป็น Pro เป็นอย่างน้อยหรือว่าเป็น Fabric Capacity นะครับในการจัดการในระดับตรงนี้นะครับผม Security ครับนะคราวนี้ทุกคนจะเห็นครับว่า Role Level ได้ถูกเอาเข้ามาเรียบร้อยแล้วมี สาม อันนะครับ ภารกิจถัดมาคือทุกคนจะต้อง assign สิทธิ์ให้กับเขานะครับโดยใช้สิ่งที่เรียกว่าผมไปที่ ยู เค Sale แล้วกันเนาะอ่าศักดิ์สิทธิ์เอาไปอ่ายกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าผมขอมีอันนี้ก็จะเป็น account ของของเรานะ ผมเลือกผม add ทุกคนสามารถ add ใครที่เป็น ยู เค Sale สมมติว่าผมมี สิบ คนนี้ ผม set up ว่า สิบ คนนี้เข้ามา คุณอยู่ใน ยู เค Sale เวลาคุณเข้ามาคุณจะถูก country ว่าเป็น United Kingdom get ไหมครับทุกคนนะฝรั่งเศสเซลครับโอเคผมอ่าผมต้อง save ข้างล่างก่อนเนาะอ่าแล้วก็ฝรั่งเศสผมขอเป็นพี่ชัยอ่าผมก็ใส่ข้อมูลเข้ามานะครับว่าเฮ้ยอ่าพี่ชัยนะคุณเข้ามาแล้วก็ผมก็ save นะครับหรือ all region ครับโอเคผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเป็นผมหรือว่าเป็นใครนะผมสามารถทำการเซฟว่าใครเข้าถึงได้แค่ไหน ตอนนี้ผมมี user user หนึ่งครับที่ผมอยากให้ขอที่ต่างนะครับจำลองตัวเองเป็นฝรั่งเศสเซลแล้วกันนะครับผม France Sales นะครับผมมี user อันหนึ่งครับชื่อว่า professor at nine expert dot co dot th นะครับ add เข้ามานะครับอ่าเป็น สอง คนแล้วกันเนาะพี่ชัยกับ professor ผม save ครับ คราวนี้ report ผมต้องแชร์ให้เขา ในทางปฏิบัติอาจจะอยู่ใน capacity ที่แชร์ให้กับคนในองค์กร ทุกคนก็จะเข้าเห็นได้ตามสิทธิ์นะทุกคนนะไม่ใช่ว่าเขาเห็นทุกอย่างหรือทำสอง report เพื่อรองรับกับ สอง เงื่อนไขตืดตืดตืดไม่ทำนะครับนะอ่ะแต่นั้นเดี๋ยวผมจะมาแชร์ report ครับผมไปที่ report ครับผมจะแชร์ report ให้กับเขาเนาะอ่ะที่ต่างนะครับผมแชร์ผมแชร์ให้กับ professor อ่า professor ผมพิมพ์เข้ามานะครับผมส่งหรือผมจะ copy เก็บไว้ก่อนหนึ่งทีนะ copy นะครับอ่าแล้วก็ผมอาจจะส่งให้กับเขานะครับผม copy เข้ามาเรียบร้อยทุกคนมาลองดูครับว่าเจ้าถ้าผมเป็น professor แล้วจะเห็นแบบไหนยังไง
A few moments later.
ถ้าสมมติว่าผมทำการเข้ามานะครับโดย account professor เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะนะครับในทางปฏิบัติผมอาจจะส่งเมลให้เขานะครับหรือว่าส่งแจ้งเตือนนะครับอันนี้ผมแปะ ยู อาร์ แอล ที่ผมได้มานะครับปึ้งเข้ามานะซึ่งแน่นอนถ้าไม่ได้แชร์เข้าไม่ได้เดี๋ยวมาดูนะครับว่ายอดขายเขาเห็นเฉพาะฝรั่งเศสใช่หรือไม่ใช่เลยครับนะคนนี้จะไม่มีทางเห็นข้อมูลของ country อื่น สองจุดแปดหก ล้าน user เป็นยังไง อยากดู dealer อยากดู wholesaler อยากดูปีนู้น อยากดูปีนี้ อยากดูปีนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมสามารถทำการ set up เขาได้เนาะผมอยากดูของใครนะในแต่ละประเทศเป็นยังไง นะฮะผมชี้ดูเฮ้ยฝรั่งเศสโอปารีสใครอยู่เนี่ยเนาะอ่าลูกค้ารายนี้อยู่เป็น dealer นะครับยอดเท่าไหร่ยังไงเนาะเขาจะเห็นได้เท่าที่สิทธิ์ของเขามีทุกคนพอนึกภาพไหมครับนี่คือความสามารถที่ผมว่าทุกคนลองเอาไปใช้นะครับฟีเจอร์บน Power บี ไอ บน Service เนี่ยยิ่งถ้าสมมติเป็นโปรนะทำอะไรได้เยอะมากๆเลยครับก็ยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับเอาไปลองทำงานดูด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe บอกเขียนคอมเมนต์ให้เราหน่อยเลยครับว่าทุกคนได้ เรียนรู้อะไรกับคลิปของ nine Expert บ้างชอบไม่ชอบยังไงบอกกันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้ากับ nine Expert Training นะครับ เทคโนโลยีช่วงนี้มันเร็วมากนะครับอย่าหยุดเรียนรู้ครับทุกคน